เมื่ออายุมากขึ้นเราควรดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับผมเลือกโกลเดจินเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของผมครับเพราะโกลเดจินมีส่วนผสม9อย่างเลยนะครับ9ชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดลินจือทังเช่าสมสกักดนะครับนมพึ่งครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่สําคัญผมดูแลสุขภาพของผมด้วยโกลเดจินครับอย่าลืมให้โกลเดจินดูแลสุขภาพของท่านนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่คลองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ป e ีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็นอะดัพโตเจนหรือว่าสารปรับสมดุลน,นั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเห็ดลิ้งจจอและสารสกัดจากถังเช่านะคะ ซึ่งสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเองนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีรอยเยเจลลี่นะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติดีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเกลือสดและมีแอลซิสเจลีนไฮโดรคอร์ไ์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้น ขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้าตูแคนนะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโพลิจินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองรวม ที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้งห้าของเราหรืออุจ้างนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้วจะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ